สวัสดีครับพบกับผม House Gamer นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม One Punch Man นะที่ก็ ผมก็ยังแอบเล่นบ้างอยู่นะที่จริงเกมนี้ก็นิ่งๆไปแล้วนะครับก็วันนี้ก็มาชิลๆนะครับสำหรับใครที่คิดถึง การ์ตูนเรื่องนี้อนิเมะเรื่องนี้ก็อย่าลืมเข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับผม นี่ก็ครบรอบ4 ปีเลยเหรอเนี่ย รางวัลเยอะอยู่นะไอเราก็สายฟรีซะด้วยสิ ก็เก็บ ของฟรีของฟรี <laughs> วันนี้ก็มาเปิด ตั๋วนิดหน่อยนะครับพอดีผมเพิ่งแลกมานะใช้เพชรไปประมาณ 8,000 นะครับผมที่แลกมาฟรีนะได้ ตั๋วดำนะครับตั๋วดำสุ่มมานะรอบนี้ก็จะเป็น Atomic Samurai นะครับก็จะเป็นชุดนะครับผมอัญเชิญ ปลุกตื่นนะครับผมปลุกตื่นของตัวละครใหม่นะผมมีแค่ Atomic ธรรมดาร่างเดียวนะครับผม เพราะนั้นเราก็จะอัดรัวๆไปเลยนะครับผมไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ อันนี้ผมเล่นใน PC นะครับผมปกติผมจะเล่นถ่ายคลิปไปในโทรศัพท์นะนี่ก็ โยกมาเล่นใน PC นะครับเพราะว่าก็บอกตรงๆก็แทบไม่ได้เล่นแล้วนะก็เข้ามาเล่นบ้างพอได้เช็คอินนะพอได้หายคิดถึงเราได้10 ตั๋ว นะครับผม10 ใบแรกเราได้ชิ้นส่วนมา3นะครับก็เป็นอะตอมิกในเวอร์ชั่นแบบใส่ชุดซามูไรเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็ ไม่ได้มีความแตกต่างเท่าไหร่นะไม่ได้รู้สึกว่ามันเก่งขึ้นเลย อะไรก็กดข้ามไปเลย20 ใบฮะได้อะไรบ้าง ก็เกลือเหมือนเดิมได้อีก3เป็นได้อีก5นะเป็น8นะครับ ไปยาวไปยาวไปคลิปจะได้ไม่ยาวเกินนะครับเดี๋ยวผมจะ ไอ้นี่เลยนะรันยาวเลย ไปต่อฮะอ๋ออันนี้ผมขยายไม่ได้เต็มจอนะครับผม ไป มันการันตีที่80 ใบนะครับผม ได้อีกแล้วตอนนี้ก็40 ใบไปแล้วนะครับผม พุ่งทะยานไปเรื่อยๆผมมีอยู่เท่าไหร่นะประมาณ200ป่ะ โอ้ยมี600มี700เลยเหรอเนี่ย เพราะก็มีบางอันที่เราไม่ได้สุ่มนะครับก็เลยแบบสะสมไปด้วยนะ อันนี้ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้เติมแล้วนะครับผมอันนี้เป็นอันฟรีที่เรามีแบบคริสตัลเหลือไว้นะครับที่เราสะสม มาบ้างนะครับ ก็ เอาไปแลกเป็นตั๋วดำนะโดยใช้คริสตัลนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้เติมแล้วนะ อ๋อ
俺はお前らの求めた新人類の完成形なんだぜ。
60 เนาะ ตั๋ว60 ใบนะครับได้ สีทองอันนึงแต่เป็นอาชูราคาบุโตะร่างธรรมดาด้วยนะ ไปกันต่อครับเรายังได้ชิ้นส่วน อะตอมิกซามูไรร่างปลุกตื่นนะครับผม เหลือเราจะเกลือแบบว่าได้ชิ้นส่วนครบแทนกันเลยเนี่ยได้เป็นเม็ด ฮีโร่นะ ของมาได้ใช้ของมาได้ใช้อยู่ไปกันต่อ80 ใบจ้า เสียงฮึกเหิมมากเสียงเกม เอ้ยสีม่วงไปดีไปกันต่อ อย่าลืมว่า 80 ใบมันการันตีที่ SSR นะครับผมเราได้อะตอมไม่ใช่สิเราได้อาชูราคาบุโตะมานะ ก็ไปต่อครับผม200 ใบเป็นเลย แต่เรามีเยอะนะผมว่า ผมอัดรัวๆเลยนะครับผมก็ พอได้หายคิดถึงนะครับสำหรับก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่เราชื่นชอบเป็นยุคสมัยใหม่ที่แบบ ก็โดนใจมากสำหรับ onepunchman นะครับพ่อหนุ่มไซตามะหัวเหม่งเรา ผมจะกดข้ามไปนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะ เลี่ยงตอนนี้เข้าไปที่120นั่นนะ โบ๊ะฮะ อ๋อได้มาแล้วฮะ เป็นเม็ดปลุกพลังนะครับผมตัวนี้ แล้วเราต้องไปยังไงต่อนะ ตัวละครปลุกพลัง ปลุกพลังจะเป็นระดับอันนี้นะ SSR บวกนะครับผม อันนี้จะเป็นร่างที่แบบมันก็เหมือนเดิมอะแค่มันเปลี่ยนท่าปะ อันนี้เราผมยังไม่มีนะครับผม ยังไม่มีนะเนี่ยก็ วิธีปลดล็อกก็คือต้องเปิดทั้ง4ภาพใช่ไหม มันจะเป็นหน้าเหมือนแบบเครียดๆขึ้นอะแค่นั้นเลยอะ แต่ผมมีแค่2นะครับผมไอ้ปลุก SSR เนี่ย อันนี้เราเป็น UR นะครับร่างนี้ที่เรา ไอ้นี่มาเนี่ยเราได้มาแล้วเป็นเหรียญ เขาเรียกว่าอะไรหินปลุกอะตอมิกนะครับเราได้มาแล้ว แล้วก็ เมื่อกี้เราได้มา1เม็ดนะครับอันนี้ หินพัฒนาฮีโร่ UR นะครับเราได้มา1เม็ดนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดใช้ไปเลย โอเคนะครับ แล้วยังขาดอีก3นะเปิดใช้ไม่มีฮะ อันนี้ปลุกเติมไม่ได้นะครับผมเงื่อนไขคือเปิด ใช้ทั้ง4ใบเพราะฉะนั้นเราต้องไปสุ่มต่อใช่ไหม โอ้ อันนี้สีส้มผมยังไม่มีนะอันเอฟินิกอันเนี้ยไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนนะ เราจะไปกันต่อนะเหลืออีก3วันนะครับกิจกรรมดูรางวัลนะครับผมก็มีโอกาสได้ SSR สีทองทั่วๆไปนะครับสิ่งที่เราสนใจก็คือ1คือหินปลุกนะครับที่เราได้แล้ว2ก็คือหินพัฒนาฮีโร่ UR นะครับเราต้องการอีก3เม็ดนะไปกันเลยฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันการันตีเหมือนกันผมคิดว่าน่าจะการันตีเหมือนกันว่า80อย่างเงี้ยจะน่าจะได้ เรียบร้อยฮะแตกหนึ่งฮะ ตอนนี้ประมาณ150ได้150ใบนะครับผม ได้มาอย่างละหนึ่งอะตอมิกเชน ต้องบอกแล้วว่าเป็นตัวที่2นะที่ผมได้มาสำหรับ SSR นะครับตัวแรกจะเป็นใน ไอปลาหมึกอะลูกน้อง โบลอสอะผมจำชื่อไม่ได้ นี่แต่เราได้รับ ในชิ้นส่วนพิเศษ อ่ะลุยกันต่อฮะ อยากได้เป็นหินปลุกพลังอะ UR เราขาดอีก3เม็ดเลยนะ ผมไม่รู้ต้องใช้เท่าไหร่เหมือนกันไม่ทราบเลยฮะก็บอกตรงว่าก็ ค่อนข้างน่าจะเปลืองน่าดูเลย ถ้าตีเป็นเม็ดละ100อย่างเงี้ยเราก็ต้องการอีก300ใบนะครับตั๋วดำแล้วก็ บอกเลยว่า ต้องไปเร็วๆเลยฮะบ่องตรงบ่องตรง ตอนนี้ผมอัดคลิปก็ 5 ทุ่มครึ่งนะ <laughs> พอดีเหงาๆว่างๆนะครับคิดถึงอยากเล่นก็เลยแบบอัดคลิปดูหน่อยเพราะว่า ปกติก็แทบไม่ได้เล่นแล้วนะครับผม ก็เล่นขำๆสายฟรีนะครับผม ไม่ได้เติมเลยนะครับก็ อาจจะแบบไม่ได้มีตัวเก่งๆเทพๆขนาดนั้นแต่แบบผมเน้นสะสมเป็นคอลเลกชันน่ารักน่ารักนะครับ ถ้ามีตัวไหนไม่ครบอย่างเงี้ยก็จะเป็นระดับสูงเลยที่มันต้องเติมพ้นจริงๆเกมมันก็นิ่งไปแล้วผมเล่นเซิร์ฟธรรมดานะที่แบบไม่ได้มีคนเก่งแข่งขันเท่าไหร่เป็นเซิร์ฟที่แบบ กลางๆอ่อนๆได้มาแล้วอีกเม็ดนึงฮะ ไปกันต่อเมื่อกี้เราเปิดประมาณ100นะครับผมเพราะว่าเราแตก SSR ทองมาตัวหนึ่ง เพราะยังขาดอีกตั้ง2เม็ดเลยนะ ผมจะแบบกดข้ามกดข้ามมันนะเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะ ป้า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  รันไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะได้ แต่ชิ้นส่วนในนี้มันเอาไปแลกอะไรได้นะผมก็ไม่ทราบ ชิ้นส่วนอะตอมิกร่างปลุกตื่นเนี่ย <coughs> เอ้ยแตกแล้ว ฉันยอมรับแค่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นอาชูราคาบุโตะเรา อะตอมิกตัวที่2แล้วนะ ชิ้นส่วนรัวๆฮะ ก็ไม่ให้ตัวใหม่เราบ้างเนาะแบบตัวที่เรายังไม่มีอะอะไรอย่างเงี้ย ก็หลายตัวนะ ไออัศวินจักรกล อะไรอย่างเงี้ย ถ้าซื้อเมื่อกี้ผมมีหรือยังผมไม่แน่ใจเลย เนี่ยหรือว่าพอมันครบมันน่าจะครบที่ไหนนะ50หรือว่า100ชิ้นส่วนนะ ถึงเอาไปแลกได้โดยที่แบบ ไม่ต้องใช้ หินปลุกพลังหรอผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจิ๊กซอว์เนี่ย มันต้องเต็มเท่าไหร่เราต้องไปดูที่กระเป๋าว่า จิ๊กซอว์ของอะตอมิกร่างปลุกตื่นมันใช้กี่ชิ้นนะ แต่ผมว่าระดับสูงแบบ UR ขนาดน่าจะแบบมี100 ถึง 200อ่ะ แต่ตอนนี้ผมว่าเราได้ประมาณแบบ20-30ไป ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เพราะฉะนั้นมันไม่มากพอที่เราจะแบบ เอาไปอัญเชิญหรอกเพราะฉะนั้นเราก็ ลุยตั๋วดำกันต่อฮะผ่านไปเรื่อยๆนานๆมาทำทีประมาณแบบ 2-3 เดือนนะผมถึงจะมาทำคลิป แบบละลายตั๋วดำเล่น <laughs> ก็จะแบบรอกิจกรรม ที่ มันจะได้สุ่ม พวกตัว UR หรือตัว SSR ตัวที่ผมยังไม่มีนะครับมันจะวนกลับมาอะไรเงี้ยแต่ถ้ารอบกิจกรรมไหนที่แบบ ผม มีแล้วผมก็จะไม่ได้สุ่มเปิดนะครับเราได้อีกเม็ดหนึ่งมาแล้วนะครับผม เม็ดที่3นะครับสำหรับหินปลุกพลังนะ UR นะครับ นกอินหัวนกอินทรีจะเป็นของฝ่ายฮีโร่นะครับ เรามีตั๋วดำประมาณเกือบเกือบ700ใบ หรือประมาณ700ใบถ้วนแถวๆนี้แหละ ผมก็ลืมส่องดู มากแล้วฮะ ไม่มีใครที่คนอย่างฉันจะฟันไม่ขาด ก็อะตอมิกคนเดิมเหรอ ตัวที่3แล้วนะ นี่เขาจะไม่แจกตัวอื่นเลยเหรอพี่ชาย มันเป็นธีมแบบอะตอมิกอะเนาะ มันก็เลยแจกอะตอมิกเยอะ ให้ดูรางวัลนิดนึง ไอเทมระดับสูงอะเนี่ยอะตอมิก UR เรายังไม่มีนะ โอกาสได้อะตอมิก UR หรือเราได้อะตอมิก UR นะผมไม่แน่ใจ คือมันตัวคล้ายกันอะต้องยอมรับเลยว่าผมรู้สึกว่าอะตอมิกร่างธรรมดากับอะตอมิกร่างแบบ SR ที่มันแบบปลุกพลังขึ้นมาหน่อยมันคล้ายกันเหลือเกิน แล้วอันนี้เป็นร่าง UR ที่แบบว่า ก็แค่เหมือนเปลี่ยนชุดอะ อันนี้ผมมีแล้ว มีแล้ว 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 แต่พวกนี้จะมีหมดแล้วมันก็เลยแบบไม่ได้ตัวใหม่ฮะ ไปกันต่อหินอีกเม็ดนึงฮะ เราจะเปิดไม่น่าจะเกินอีก100ใบแล้วมั้งก็น่าจะได้นะฮะ หินเม็ดที่4นะครับผม ไปไวๆเลยนะฮะ อย่าไปอย่าไป แตกมา อย่าไปอย่าไป เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวผมจะไปส่องจิ๊กซอว์ด้วยว่าชิ้นส่วนอ่ะ มันมีเท่าไหร่ เราได้มาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แลกได้ไหม เราอยากได้แบบเป็นหินปลุกพลังเปิดมากกว่านะ จิ๊กซอว์อาจจะแบบเอาไว้อัพพลังมากกว่า ได้อีกเป็นมาแล้วของอันนี้ ช่วยอะไรได้เนี่ย ได้ซ้ำอันเม็ดที่2เนี่ย ได้ซ้ำฟรีๆเหรอ หรือว่าเขาต้องใช้2เม็ดหรือเปล่า แต่ปกติก็จะเม็ดเดียวนะ เพราะเมื่อกี้มันติ๊กถูกไปแล้ว แสดงว่าที่เราต้องการจะเป็นหินปลุกพลังธรรมดา เมื่อกี้ได้มาก็เหมือนได้เสียเปล่าได้ซ้ำหรือเปล่า หินปลุกพลังของรูปอะตอมิกอะเราต้องการหินปลุกพลังธรรมดา ซึ่งตอนนี้เรามี3เม็ดแล้วขาดเม็ดสุดท้ายเม็ดที่4นะครับผม เพื่อไปปลดล็อกชิ้นส่วนรูปพลัง4ภาพนะ เพื่อเป็นการปลดล็อก UR นะครับผม โอ้ อันนี้เกลือเกลือ ผมว่าผมต่อยอุกกาบาตแบบไปครึ่งกาแล็กซี่แล้วนะ <laughs> เนี่ยเฮียไซเราเนี่ยอุกกาบาตมา กดข้ามมาเฮียไซกระโดดซัดไปแบบครึ่งกาแล็กซี่แล้วเนี่ย จะไม่เหลืออุกกาบาตให้ต่อยแล้ว ได้มาแล้ว พอแล้วพอแล้ว เราต้องไปที่กระเป๋านะครับ ตรงไหนละกระเป๋า ลง โอ้นี่ก็ผมไม่ค่อยเปิดผมเป็นพวกสายสะสม ไอเราเล่นฟิล์มก็อย่างเงี้ยแหละชิ้นส่วนเรามีอยู่ถึง100เลยเหรอ ชิ้นส่วนอะตอมิกเรามีอยู่100เลยนะฮะ รวมๆเมื่อกี้ที่เราไอ้นี่มาเราได้100เลยเหรอเนี่ยโอ้ ไปที่ตัวละครฮะ
やるね、この大予言ってのは。
แล้วก็ อะตอมิกเนี่ยผมเลเวลผมไม่ได้อัพอะไรนะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าตัวละครเราค่าพลังเราไม่ได้สูงอะไรผมเล่นชิวๆไปแล้วนะ
俺は強者しか認めねえ。
อันนี้เป็นอะตอมิกซามูไรร่าง SSR ธรรมดานะฮะ ก็อยู่ที่เลเวล85 นะ นี่ SSR บวก ยังไม่มีหาจากได้ที่ไหนแล้วเนี่ย กิจกรรมปลุกพลังเหรออ๋อปลุกตื่นไม่เป็นไรเราไปอยู่ที่ UR เลยฮะ เม็ดที่2ก่อนนี่ รูปภาพที่1 damage โจมตี เดี๋ยวรูปภาพที่2 damage โจมตีเป็นแนวตั้งอ๋อ ก็จะเป็น skill ต่างๆของตัวฮีโร่นะ3อันสุดท้ายฮะ ปึ๊บเงื่อนไขทั้ง2ครบแล้วนะครับผม อันนี้เรามี2เม็ดเลยนะเนี่ย กดปลุกตื่นฮะ เปรี้ยง คาถาอัญเชิญรวมทั้ง4ฉะเอ้า ย่อย่อย่ออูฟัน อันตีน่าจะไปฟันแบบว่าทั้งทีมเลยนะแจ๋ว สวยอยู่นะครับผมฮีโร่นะครับเป็นสายอุปกรณ์นะครับสถานะ ชำนาญบทขยี้นะครับแล้วก็กดทับ อะไรเบิดสนามระเบิดสนามอ๋อโอเค ผู้พิทักษ์ดวงดาวนะครับผมก็อะตอมิกมี3 skill นะแล้วก็มี ulti เป็นฟันแบบทั้งตีเลยนะทั้ง6ตัวเลย สวยๆนะครับ โมเดลก็จะเป็นแบบ อะตอมิกซามูไรก็เสริมเกราะซามูไรขึ้นมานะครับผม เท่านั้นเลย <laughs> ไม่ได้มีอะไรบือหวาเลยครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตาเชิญนิดนึงก็ เราใช้ไปที่700นะก็ใช้ประมาณ350นะครับ ก็ ค่อนข้างจุกหน้าดูเลยแต่คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมาเปิด ตัวส้มอ่ะผมดูตัวส้มเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ฟินิกซ์ตัวนี้ผมยังไม่มีนะเนี่ย แล้วก็ตัวอื่นก็บอกตรงๆก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับผมมันจะมาตามรอบกิจกรรมไอ้เราก็ลืมเปิด ตัวส้มเรามีอยู่ที่800ใบนะครับเดี๋ยวเรามาละลายกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กันด้วยวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะอย่าลืมช่อง House Gamer ด้วยนะครับไปแล้วครับผม